ไปดูซองขาวซิว่ามันเป็นยังไง ผู้อื่นเพิ่นได้แล้วมันเป็นจั่งใดเบิ่งกัน ก็ทำคลิปกินนี่แหละ เราก็เบิ่งกันอยู่นี่ล่ะ เจ้ากินนั่นข้อยกินนี่ก็เบิ่งกันอยู่นี่ล่ะ ก็บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังหลาย เออ ตำแจ่วก็ลงโลด ตำแจ่วลวกผัก แต่เพิ่นก็ตำแจ่วลวก ผักเพิ่นก็ลงเนาะเพิ่นยังได้เป็นหมื่นเป็นแสนพู้น
Ei tuota vieläkään julkista
ตั่ว
Tanskan peliä tai viikonloppuun.
อืม ยอดวิวเพิ่นน่ะ
Ei oo.
ตำแจ่วก็ลงโลด
Ei just siellä.
บ่ต้องคิดหยังมาก ว่าแต่กินข้าวคำใหญ่ใหญ่มันหั้งแซ่บดอก มันหั้งเป็นตาเบิ่งดอกบ่าวอุบล เป็นผู้ชายกินคำใหญ่ใหญ่บ่เป็นหยังดอก แต่ผู้หญิงก็สิจักหน่อยแหน่ เออ ไว้ ไว้จักหน่อยแหน่ แม่นบ่จ้า <laughs> ว่าสิเอาสาระห้า ห้านาทีบ่ได้จ้อย <laughs> ติดตลกคือเก่า <laughs> เอ้ย เนาะ เอา สี่นาที สู้สู้ ข้อยบ่ตัดห้านาทีก็ได้ ไลฟ์เอาชั่วโมง ทุกทีสิตัดเอาห้านาทีเนาะ ในเฟซกด แม่นอยู่ แม่นอยู่จ้ะ แม่นอยู่จ้ะ ในเฟซกดเยอะมาก ใน YouTube กดไม่เยอะ แต่คนติดตามยาก บ่าวอุบล ในเฟซคนติดตามง่าย เพราะว่าเจ้าอยากได้หมู่ ข้อยก็อยากได้หมู่เนาะ แม่นบ่จ้ะ คนทำหลายอยู่เนาะ แล้วเวลาเราสิไปลงไอ้
Paikkaansa.
พู้นเดะ ไปว่าเพิ่นเนาะ ที่จริงเราบ่มีความสามารถ <laughs> แม่นบ่บ่าวอุบล <laughs> เออ โทษทั้งเพิ่นทั้งเรานี่ล่ะ เราบ่มีความสามารถ อ่า พวกทำคลิปเรียวเนาะ ทำสนุกสนานสิให้ข้อยไปเต้นข้อยก็บ่ไหว <laughs> ใจมันได้แต่ร่างกายมันไม่ไหวแหม มันอยากอายนั่นล่ะ ว่าง่ายง่ายซะ อืม เออ แต่ผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ มันก็น่าดูนะ เออ แล้วก็ติด ติดแดงนี่ก็หลาย โอ้ย ตอนนั้นพี่ผ่านฉลิวเลย เสียดายมาก อืม ทำโฆษณาสตรีมหกหมื่นนาทีมันก็บ่ถือว่ามัน อ่า ยากปานใด คนผ่านก็เยอะนะ สตรีมมันหกหมื่นนาทีนะ จ้า สู้ๆจ้า ตอนนี้เอาผู้ติดตามให้มันได้ก่อนเถอะของพี่น่ะ เออ ชั่วโมงบ่ทันได้คิดดอก แต่ผู้ติดตามพูดถึงแล้วก็ให้ชั่วโมงถึงเร็วเร็วๆเด้อ บ่มีวิธีใดนอกจากไปไลฟ์สดเอา อืม เพิ่นก็ไลฟ์สดกันบึ้มๆๆอยู่สิครบสี่พันแล้วก็มีเดะลางคนน่ะ อืม ไลฟ์สดเอาโลด ไลฟ์เว้าผู้เดียวคือพี่นี่ก็ พี่ก็ไลฟ์มาแล้วเห็นบ่ พี่ก็ได้ชั่วโมงหนึ่งพี่ก็ดีใจแล้ว เออ ไลฟ์เว้าผู้เดียวสองชั่วโมงก็มี อืม มันชั่วโมงมันก็ขึ้นให้ เออ แต่ดูย้อนหลัง เออ ขึ้นอยู่มีมีมีอ่าช่อง ช่องคิมแหม คิมเพิ่นก็มาเบิ่งพี่ย้อนหลังอะ ให้ดูย้อนหลังให้เปิดถิ่มไว้กันน่ะสองชั่วโมงมันก็ขึ้นเด้อ ชั่วโมงพี่ก็ขึ้น พี่ก็เลยไปตอบ ขึ้นให้เราไปสามชั่วโมง เออส่วนมากแกจะไลฟ์ไลฟ์เป็นแบบสองสามชั่วโมงเนาะ คิมตามใจฉันกินตามใจฉันอย่างของเราเราก็จะถึงแล้วมั้ง การมองเห็นน้อยกว่ายูยูครับ แม่นบ่อืม แม่นบ่เดี๋ยวนี้ พี่ว่า YouTube ก็ ก็ทำเพิ่นก็ทำเอ่อในความรู้สึกของพี่นะ หรือว่าพี่มือใหม่ก็บ่รู้นะ เบาบนพี่รู้สึกว่าอ่าผู้ติดตามอะมันมัน มันยากไหมเออ ความสามารถพี่ไม่ถึงด้วยแหละ พี่จักสิจั่งใดผู้ติดตามยากแล้วก็ชั่วโมงนี้ก็นอกจากพี่น้องเราสิช่วยกันเนาะ เวลาพี่ไลฟ์สด เออ อย่างบ่าวอุบลมาเบิ่งให้พี่บัดนี้พี่กลับไปเบิ่งให้บ่าวอุบลจั่งซี้ต่างคนต่างช่วยกันจั่งซี้มันก็จะอยู่อย่างงี้ไปอีกนานไหมอะอยู่จะดีกว่าแม่นบ่เอออะอยู่นี่ล่ะบ่ไปไสแล้วล่ะ ก็จะอยู่นี่แล้วล่ะบ่บ่หนีไปไสแล้ว อืม ส่วน TikTok ก็ ก็เล่นๆหัวๆไป เพราะว่าอันตรายเหลือเกิน พี่ก็เล่น TikTok คือกันแต่ว่าเล่นหัวๆซื่อๆเด้อ แต่ว่าจุดหลักก็คืออยู่นี่แหละ พี่อยู่อยู่นี่ล่ะ พี่บ่ไปไสดอก เออทำสไตล์ สไตล์ของพี่นี่แหละ แล้วแต่อยากลง จะลงก็ลงไม่ลงก็ไม่ลง <laughs> บอกไป จะอยู่ช่องนี้แหละไม่ไปไหนแล้ว เออ จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ เป่าบนไปจะไปพักผ่อนข่อยสิไปเบิ่งคลิปเจ้า เบิดเวลาแล้ว จะลงไลฟ์แล้วไป สวัสดีจ้า ไปขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปเบิ่งเจ้ากินข้าวกับหยังมื้อนี้